ยินไหมครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าสนใจรุ่นไหนประมาณยังไงนะครับมีโอกาสมากน้อยปรึกษากันได้เลยนะครับไม่คิด ค่าเสียเวลาเลยนะครับไม่คิดค่าบริการเลยนะครับก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาในทุกๆเคสเลยนะครับมาคันแรกครับนะครับคันแรกมันคือ Toyota Vellfire ครับคันนี้เป็นตัว อี โฟร์ เป็น อี โฟร์ Hybrid นะครับก็ สีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับปี สองพันสิบหก ครับภายในเป็นสีเบจสีครีมนะสะอาดสะอาดเลยนะครับก็ราคาของเจ้า Vellfire คันนี้นะครับราคาเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจนะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับตัว Toyota Vellfire นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เจ้าตัว Toyota Vellfire คันนี้ครับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับถูกมากๆเลยนะฮะถูกมากๆเลยนะครับ มานะครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ครับเป็น เอส ยู วี นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ดีเซลล้วนรถมือเดียวครับไมล์วิ่งแสนนิดๆเองนะครับไมล์วิ่งแสนนิดๆตัวรถปี สองพันสิบหก ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม X-Drive สองสิบ ดี ครับ X-Drive สองสิบ ดี คันนี้ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่าใครที่ชอบนะ S เอส ยู วี ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ เอ็กซ์ สาม คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ มา ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆครับคันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ ครับใครชอบ เอส ยู วี ที่เป็นสไตล์แบบคูเป้นะครับ สวยนะครับคูเป้นะครับสวยเลยนะครับ เอ็กซ์ สี่ คันนี้ก็เป็น X-Drive สองสิบ ดี เช่นเดียวกันครับเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ราคาเราเปิดไปที่ปี สองพันสิบหก ครับราคาเราเปิดไปที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ X-Drive สองสิบ ดี นะครับอ่ะหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า เอาไปเลยนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับช่วงโมงนี้นะครับช่วงโปรโมชั่นของ AB Premium จัดฟรีโอนนะครับ ฟรีดาวด้วยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับเสียค่าประกันภัยอย่างเดียวออกรถได้เลยจบปิ้งสวยๆนะครับ พร้อมต้อนรับเดือน แห่งความร้อนนะครับซัมเมอร์นะครับเอาไปเลยนะครับทุกคันจัดไปนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ Range Rover Evoque ครับ เอส ดี โฟร์ ครับ Range Rover Evoque เอส ดี โฟร์ คันนี้เป็นตัว Recaro Sport Seat นะครับ Recaro Sport Seat เป็นตัว สี่ ประตูครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนเหมือนกัน ปี สองพันสิบสอง ครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ Range Rover คันนี้โปรโมชั่นครับ ราคา หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขายครับ ขายแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลดรับไปเลย หนึ่งแสน บาทเต็มๆสำหรับเจ้า Range Rover Evoque นะครับ เรามีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ เต็มๆเลยนะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มา มาต่อเนื่องไปดูกันเร็วๆนะครับ ดูกันเร็วๆเลยนะครับ คันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี ครับ ตัว Plug-in Hybrid ครับ น้องๆ ป้ายแดงต้องคันนี้ครับ ไมเลจวิ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ บี เอส ไอ ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะครับ บี เอส ไอ เนี่ยยาวมากนะครับ อีก สอง ปีกว่าๆเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ครับ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับ รหัส จี สามสิบ นะครับ ซีรีส์ ห้า นะฮะ เปิดราคาไปที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้นะฮะ มา ต่อเนื่องไปนะครับ คันนี้เป็น S Class ครับ ดับเบิลยู สองสองสอง ครับ W ตองสองนะครับ S สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ เป็น S สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ สวยมากตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี ด้วยนะฮะ ใครที่เป็นสายผู้บริหารนะครับ ไมเลจวิ่ง เจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับ เจ็ดหมื่น ปลายๆนะครับ เจ็ดหมื่น ปลายๆ รถปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ครับ คันนี้ครับ รถปี สองพันสิบห้า ครับ ราวๆนั้นนะฮะ ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า S สามร้อย BlueTEC Hybrid คันนี้ครับ สีดำ เอ เอ็ม จี นะครับ ออปชั่นครบเลยนะครับ ออปชั่นครบเลยนะครับ อ่ะ คันนี้ครับ คันนี้ครับ คันนี้คือ Mercedes-Benz ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ Mercedes-Benz ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ คันนี้เป็นตัว Executive นะครับ Exclusive นะครับ ราคาเราเปิดไว้ที่หนึ่งล้านกับเก้าหมื่นกับเก้าพัน บาทเท่านั้นครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid สีดำคันนี้ฮะ รถวิ่งประมาณแสนกลางๆนะครับ แสนกลางๆนะครับ สวยจัดเลยนะครับ ไฟหน้า ไอ แอล เอส แล้วเรียบร้อยทุกอย่างภายในสีครีมนะครับ รถสีดำภายในสีครีมหรูมากๆนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับ ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ อ่ะ ไป ต่อมาครับ ตัวนี้เป็น ซี สามห้าศูนย์ อี ครับ เป็น ซี สามห้าศูนย์ อี ตัว Plug-in Hybrid ครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in นะครับ เสียบปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่บ้านได้ ชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันนิดหน่อย แต่ถ้าอยากจะใช้ตัวไฟฟ้าล้วนๆ ก็วิ่งไปกลับครับ สามสิบ สามสิบ กิโลเมตร เท่านั้นเอง สามสิบ กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ ใช้ไฟฟ้าได้ล้วนๆเลยไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า สีฟ้านะครับ มาคันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ เป็น E สามห้าศูนย์ E ครับ เป็น E Class นะฮะ E Class ใหญ่กว่า C Class นะครับ นั่งสบายกว่าด้านหลังนะครับ E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบหก ครับนะฮะ ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ E Class นะฮะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทสำหรับเจ้า E สามห้าศูนย์ E คันนี้รับรองว่าใหม่จัดๆเลยนะครับ ใครชอบรถที่มีไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ แต่ไม่ถึง S Class นะฮะ C Class ดูว่าเล็กไปนั่งไม่ค่อยสะดวกสบาย คุณพ่อคุณแม่นั่งแล้วจะคับแคบนะครับ มา E Class ได้เลยนะครับ รับประกันนะครับว่าตัว E Class เนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับ นั่งสบายมากๆจริงๆนะครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมอ่ะมาคันนี้ครับ เอ สองห้าศูนย์ ครับ เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ครับ Mercedes-Benz เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic Option ล้นเลยนะครับ มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ สีแดงจี๊ดๆแบบนี้รถแฮชแบ็กห้าประตูครับ ขับมันมากเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ เล็กๆแบบนี้แต่เครื่อง สองพัน เทอร์โบนะฮะ รถปี สองพันสิบสาม ครับ เอ สองห้าศูนย์ นะครับ รถปี สองพันสิบสาม ครับ ราคา ตั้งไว้ตอนแรก หก เก้า สี่ เก้า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคาโปรโมชั่นเมื่อวานลดมาแล้วครับ เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รายได้ประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น ครับ ซื้อได้เลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยผ่อนเดือนละ สองหมื่น นะครับ จบๆไปนะครับ มา คันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่สองศูนย์ ดี ครับ เอฟ สามสิบสอง ครับ ซีรีส์สี่ คูเป้ครับ เอฟ สามสิบสอง รหัสนะครับ สีดำเดิมโรงงานเป็น M Sport ด้วยคันนี้นะครับ สี่สองศูนย์ ดี M Sport คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ครับ ปี สองพันสิบสี่ สำหรับ สี่สองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ภายนอกดำ ภายในแดงนะครับ ชุดแต่งเดิมโรงงานนะครับ ล้อเดิมล้อ M ชุดแต่งล้อ ชุดแต่ง M รอบคันเลย มีปลายท่อเปลี่ยนเป็นปลายท่อแบบไทเทเนียมมานะครับ ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับเจ้า สี่สองศูนย์ ดี เอฟ สามสิบสอง นะฮะ มา ต่อเนื่องไปเร็วๆเลยนะฮะ คันนี้เป็น Mercedes-Benz เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ปี สองพันสิบสี่ ครับ เอส แอล เค สองร้อย ครับ ปี ปี สองพันสิบสี่ ครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ สีเทา เบาะแดง ออปชั่นครบแน่นเลย หลังคาเปิดประทุนได้นะครับ เฟี้ยวๆเลย ราคาแข็งจัดๆเลยนะครับ แต่โปรโมชั่นอีกแล้วครับ ตั้งไว้ หนึ่งล้านหกแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาลดลงมาครับตอนนี้นะครับ เหลือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับเจ้า เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง คันนี้ครับ ปี สิบสี่ ครับ มา ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถยนต์มือสองสำหรับ AB Premium Motor ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอนครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน เสียค่าประกันภัยอย่างเดียวนะครับรับรถไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีแล้วกันนะครับ ใครติดแบ็คลิสต์บูโรคาดว่าจะต้องใช้เงินดาวน์เพิ่มเติมแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครเครดิตดีผ่อนตรงตลอดนะครับ รายได้มีเป็น สอง เท่าถึง สาม เท่าของยอดผ่อน เชื่อผมได้เลย ผมดันให้ได้อย่างที่ผมพูดนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ มา ต่อเนื่องไปครับ เอฟ สามสิบ เรามีทั้งหมด สี่ คันครับ เอฟ สามสิบ สี่ คันครับ สีขาว หนึ่ง คัน สีดำหนึ่งคัน สีเทาหนึ่งคัน แล้วก็สีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่อีก หนึ่ง คัน รหัสเดียวกันครับ สามสองศูนย์ ดี ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนสำหรับ สี่ คันนี้ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนครับ เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกันหมดทั้ง สี่ คัน เป็นตัว Sport Line เหมือนกันหมดทั้ง สี่ คัน คันสีขาวครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ สีขาวตัวนี้ เก้าหมื่น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวชุดแต่ง M R M Performance นะครับ ล้อ M นะครับ Double Spoke นะครับ ยางใหม่นะครับ สวยจัดเลยนะครับ สีขาวคันนี้ ภายนอกขาวภายในดำครับ คันนี้นะครับ ภายนอกขาวภายในดำนะครับ มาที่สีดำครับ สีดำคันนี้ต้องดุดุเลย ใครชอบดุดุใครเป็นคนดุนะครับ คันนี้เพราะว่าคันนี้เนี่ยภายนอกดำภายในก็ดำครับ ปี สองพันสิบสาม เช่นเดียวกันครับ ภายนอกดำภายในดำครับ คันนี้ครับ เอฟ สามสิบสอง เอ้ย เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ดี ครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเดียวกันเลย เลือกได้เลยครับ ขาวดำ ชุดแต่งใหม่รอบคัน ล้อแม็กใหม่นะครับ ยางใหม่นะครับ ชุดแต่งเราเบิกใหม่นะ M Performance นะครับ เราเบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ แล้วก็กาบข้างของเขานะครับ เบิกมาใหม่ ใครซื้อไปได้ของใหม่นะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ ไม่ชอบสีขาวสีดำชอบสีเทา สีเทาเหมือนกันครับ สีเทาภายนอกสีเทาภายในสีแดงครับ ตัว Sport Line เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล Twin Tower Turbo นะครับ ล้อใหม่ ยางใหม่ เหมือนกับสีดำครับ ชุดแต่งใหม่รอบคัน M Performance นะครับ ที่ AB Premium เบิกมาใหม่ให้หมด ราคาเดียวกันครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาแต่สีแดงสีขาวเบาะแดงคันนี้ขออนุญาตเลยนะครับ สีขาวเบาะแดงคันนี้ สามสองศูนย์ ดี เหมือนกัน ตัว Sport Line นะครับ แต่ปี สิบสี่ ครับคันนี้ครับ ปี สิบสี่ ครับ แล้วเป็นขาวเบาะแดงด้วย ราคาเราตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับเจ้า เอฟ สามสิบ สีขาวเบาะแดงคันนี้ คันเดียวนะ ที่ราคาจะโดดกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ นอกนั้นราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ มา ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ มี สอง คันครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่ชอบนะ ซี สองร้อย Compressor นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ ซี สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่และเป็น ซี จี ไอ นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันแปด กับปี สองพันสิบเอ็ด แล้วแต่เลยนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ราคาไม่แรงนะครับ มีรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น ซื้อได้แล้วนะครับ ซื้อได้แล้วผ่อนง่ายๆนะครับ หกสิบ งวดอยู่ประมาณสักหมื่นเดียวนะครับ ผ่อนเดือนละหมื่นเท่านั้นได้ขับเบนซ์แล้วนะครับ มา อ่ะต่อเนื่องไปนะครับ ถอยไปเรื่อยๆนะครับ ถอยไปเรื่อยๆ มาทีละคันก่อน คันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ ครับ ห้าสองศูนย์ ไอ ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ ห้าสองศูนย์ ไอ ล้อยางเบิกใหม่ชุดแต่งรอบคัน M Performance เบิกใหม่ครับ เบิกใหม่มาหมดเลย เบิกใหม่หมดทั้งคันนะครับ สีเก็บมาใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับ สีเก็บมาใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับ ราคานะครับ เราเปิดไปที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า เอฟ สิบ นะครับ ห้าสองศูนย์ ไอ นะครับ รหัส เอฟ สิบ ห้าสองศูนย์ ไอ ตัวนี้เป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ นะครับ อ่า ก่อน แอล ซี ไอ ปี สองพันสิบสอง ครับ แต่ว่าใหม่หมดทั้งคันจริงๆ ทำใหม่หมดทั้งคันจริงๆ สวยมากลงตัวมากนะครับ ใครชอบ เอฟ สิบ สีเทานะครับ ล้อดำชุดแต่ง M P นะครับ โอ้โห สวยจัดๆนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ มา อีกหนึ่งคันครับ ใครชอบเดิมๆ ใครชอบเดิมๆครับ คันนี้ เอฟ สิบ ครับ โฉมก่อน แอล ซี ไอ เหมือนกันครับ เอฟ สิบ นะครับ รหัส ห้าสองแปด ไอ ครับ คันนี้ครับ รหัส ห้าสองแปด ไอ เครื่องยนต์เบนซินครับ ได้เบาะ comfort นะครับ ได้เบาะ comfort ภายในครีมครับ ได้เบาะ comfort นะครับ นั่งสบายมาก ผมบอกเลยนะครับ นั่งสบายมากๆเลยนะครับ สองแปด ไอ นะ ห้าสองแปด ไอ เครื่องแรงด้วยนะครับ อ่า ขอแวะกินน้ำนิดนึงครับ อ่ะ ราคาครับ ห้าสองแปด ไอ คันนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า เอฟ สิบ ห้าสองแปด ไอ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ มา อีกหนึ่งคันครับ นี่ใครที่ไม่ชอบเบนซิน อยากได้ดีเซลต้องคันนี้ครับ ใครไม่ชอบเบนซิน อยากได้ดีเซลต้องคันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ครับ เอฟ สิบ ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี เอฟ สิบ ครับ คันนี้ครับ เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วปี สองพันสิบหก ครับ สิบหกจุดสิบเจ็ด ด้วยนะครับ สิบหกจุดสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เอ้ย ขอโทษทีครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอฟ สิบ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ จะแพงกว่าเบนซินนะครับ คันนี้นะ แต่แพงกว่านิดเดียวนะครับ แพงกว่านิดเดียวนะครับ ผ่อน ผ่อนห่างกันประมาณพัน พันเดียว หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ใครที่ชอบ เอฟ สิบ หา ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ ไม่วิ่งประมาณแสนนิดๆเองนะครับ ราคาเอื้อมถึงแน่นอนสำหรับเจ้า เอฟ สิบ นะครับ ใหญ่โตมโหฬารด้วย นั่งสบายขับมันมาก ประหยัดด้วยนะครับ แรงด้วยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ครับ หลังคาแก้วครบนะครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ สีขาวแบบนี้รีบเลยนะครับ ผมบอกได้เลย รีบเลยนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ Diamond Grille นะครับ กระจังหน้าแบบหรูหราตามสไตล์ Mercedes อยู่แล้วนะครับ ราคาเบาๆเลยครับ ปีสองพันสิบสี่ครับหนึ่งล้านเก้าแสน ผิดอีกแล้วครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ไม่มีหลักแสนครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น เท่านั้นนะครับ มีรายได้ประมาณ สี่หมื่น แล้วกัน รายได้ สี่หมื่น สี่หมื่น ซื้อได้เลย ซี แอล เอ ผ่อนเลย สองหมื่น นะครับ อีก สองหมื่น เก็บไว้เติมน้ำมันนะครับ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นนะครับ เก็บไว้เติมน้ำมัน แก๊สเก้าห้าจะ สี่สิบ บาทอยู่แล้วนะครับ ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ หาเช้ากินค่ำนะครับ น้ำมันขนาดนี้นะครับ ไม่อยากจะออกจากบ้านไปไหน <laughs> โอ้โห กินข้าวก็แย่แล้วนะครับ เจอน้ำมันแพงลิตรละ สี่สิบ บาท โอ้โห ท่านนายกนะครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยอย่างนี้ครับ คนทำมาหาเช้ากินค่ำครับ แหม โอ้โห ท่านอยู่นานแล้ว ท่านต้อง ลดราคาแล้วน้ำมันน่ะเชื่อผม แล้วจะได้คะแนนเสียงนะ นี่
ซื้อรถติดแก๊สไป
<laughs> ซื้อรถติดแก๊ส โอเค ดี ราคาแก๊สยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ มา อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ โอ้โห ทำไมไม่ซื้อกัน ผมไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ คันนี้ มาดูหลายคนแล้วนะครับ มาดูหลายคนแล้ว แต่ถ้าไอ้ที่ไม่ซื้อเพราะว่าบางทีผัวชอบอย่างเมียชอบอย่างนะครับ ผัวชอบรถแต่งเมียชอบรถเดิม ปัญหาแบบว่าปัญหาโลกแตกครับ เคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยไม่ไปสักทีนะฮะ อ่ะ นำเสนอเหมือนเดิมครับ ราคาเหมือนเดิมไม่มีลดนะครับ เพราะว่า รถเนี่ย ของแท้เบิกใหม่หมดนะครับ เจ้าของรถดูแลดีมากนะครับ ดูแลดีมากวิ่งน้อยด้วย ไมเลจ แปดหมื่นห้าพัน ครับสำหรับเจ้า จี สามสิบ นะครับ รหัส จี สามสิบ แล้วนะครับ ห้าสองศูนย์ ดี ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วน ไม่ต้องการอะไรกว่านี้แล้วนะครับ ดีเซลล้วนนะครับ ประหยัดด้วยแรงด้วยนะครับ แล้วได้เป็นตัว Sportline นะครับ ล้อแม็กเป็นล้อนิชนะครับ ล้อแม็กยางครบชุดเนี่ยรวมแสนบาทแล้วนะครับ ชุดแต่ง M Sport รอบคันอีกเท่าไหร่นะครับ ตัวชุดแต่งเพิ่มเติมพวกชายล่างต่างๆที่เป็นคาร์บอนแท้นะครับ Kevlar กระจกมองข้าง Kevlar แท้ โอ้โห ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน บี เอส ไอ ยังเหลือ warranty ยังเหลือนะครับ เข้าศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้เลยนะครับ ไม่ได้เสียเงินสักบาทในค่า service นะครับ ราคาครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เปรียบเทียบเลยครับ เปรียบเทียบที่อื่นเลยครับ คันนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ จี สามสิบ ครับ ครบเลยครับ ทำมาให้ครบแล้วครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับ ห่วงรถมากนะฮะ แต่ว่าอยากขยับรุ่นนะครับ ราคาเลย สมเหตุสมผลครับ คุยกันง่ายๆ ผมต่อยอดไม่เยอะครับ คันนี้บอกเลยว่ากำไรไม่เยอะนะครับ แต่ว่าแบ่งกันเลย รถสวยอยากแบ่งกันใช้ครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า ครับ ใหม่จัดๆครับ ผมบอกเลยใหม่จัดๆนะครับ จี สามสิบ โห สวยจัดนะครับ ยิ่งมองยิ่งสวยครับ อยากได้เองนะครับ ติดอย่างเดียวครับ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันครับ อ่ะ หนึ่งคันครับ คันนี้ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เครื่องยนต์ดีเซลครับ ชุดแต่งเป็นชุดแต่งวาล์วครับ เป็นชุดแต่งวาล์ว ชุดแต่งคันนี้ผมบอกเลยว่ามี สามแสน ครับ ขั้นต่ำนะครับ ชุดแต่งรอบคันครับ มี สามแสน ไม่รวมชุดล้อชุดยางนะครับ ล้อเวอร์ตินี่ครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ โอ้โห สวยอีกแล้วครับ AB Premium มีแต่รถสวยๆครับ ซื้อไปนะครับ ถูกใจพ่อบ้านแน่นอนครับสำหรับ ซี แอล เอส คันนี้นะครับ เบาะเป็นทรงเล้าด้วยนะครับ ด้านหลังนั่งได้แค่ สอง คนเท่านั้นนะครับ ดูความ วี ไอ พี ของตัวรถนะฮะ รถปี สองพันสิบสอง ครับ ซี แอล เอส คันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าหากลบชุดแต่งออกไป สามแสน ตัวรถเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลองคิดดูครับ ได้ชุดแต่งวาวนะครับ โอ้โห ได้ล้อเวอร์ตินี่ขอบ ยี่สิบ ได้รถสีขาว ได้ดีเซล ภายในนะครับ ตัวเบาะก็เป็นสีขาวดูดิ หรูมาก หรูแบบสุดตารางเลยนะครับ โอ้โห หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ปีสิบสองครับ มา อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น ซี สามร้อย ครับ ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้ครับ หลังคาแก้ว หลังคาแก้วเรียบร้อยนะครับ หลังคาแก้วเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ล้อเป็นล้อ เอ เอ็ม จี ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบนี้สวยๆนะครับ คลีนคลีนเลย สมฐานะจริงๆครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid คันนี้ รถปี สิบหก ครับ ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาไปเลยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ เรามีสีดำนะ สีดำคันนั้นเป็น Exclusive นะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้เป็น เอ เอ็ม จี แพงกว่ากัน หนึ่งแสน บาทเท่านั้นครับ แพงกว่ากัน หนึ่งแสน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเอาไปเลยครับ เสียค่าประกันภัยอย่างเดียวจบเลย ออกรถไปขับเล่นๆได้เลยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ อ่ะ มา ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับ ตัวเดียวกับสีขาวนะครับ ตัวเดียวกับสีขาว แต่ตัวนี้ mileage สดกว่านะครับ mileage สดกว่านะครับ มือเดียวครับ วิ่ง เจ็ดหมื่น กว่า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic สีเทา สีบอลครับ สีบอลเทาครับ หลังคาแก้ว ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ โอ้โห ขับในเมืองผมว่า ซี แอล เอ น่าขับมากนะครับ กระทัดรัดนะครับ แล้วก็ไปไหนมาไหนหาที่จอดง่ายสะดวกสบายมาก สาวๆ ชอบมากนะสำหรับ ซี แอล เอ หรือถ้าเป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับ ซื้อได้นะ ซี แอล เอ นะ เรียนเก่งนะ มีรายได้ สี่หมื่น นะ ซื้อเลยนะครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขาย ลดราคามาให้อีก หนึ่งแสน บาท เฉพาะเดือนมีนาคมเท่านี้ เท่านั้นนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลยครับ ราคานี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ครับ อ่ะ มา คันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายของวันนะครับ คันนี้มันคือ Mercedes-Benz เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เรามี สอง คันนะครับ สีเทาเหมือนกันทั้งคู่ เอ เอ็ม จี Package เหมือนกันทั้งคู่ครับ แต่คันนี้ที่เห็นอยู่ปี สิบสอง ครับ รถเรียกว่ารถตกปีไปนิดนึงครับ คันแรกปี สิบสี่ นะครับ คันนี้ปี สิบสอง ครับ ราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาโปรโมชั่นแล้วครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เปิดประทุนนะครับ โต้ลมได้เลยนะครับ ราคาแข็งจัดๆนะครับ เอส แอล เค นะฮะ ภายนอกสีเทา ภายในสีแดงครับ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ ตัวได้ตัว เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ ห้า ครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มา จบแล้วครับสำหรับการ LIVE สดวันนี้นะครับ ก็รวดเร็วหน่อยครับ รถเข้ามาเยอะนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตาม AB Premium Motor นะครับ มีอ่า YouTube ให้ดูทุกวันในการรีวิวรถนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตและสต็อกแบบนี้นะครับ ทุกๆอาอาทิตย์อาทิตย์ละ หนึ่ง วันนะครับ ก็จะมาประจำเนี่ยในช่วงของวันอังคารนะครับของทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ จะมีไลฟ์อัปเดตสต็อกแบบนี้นะครับ ดูกันแบบแบบเร็วๆ ราคาตัวรุ่นตัวรถตัวปีนะครับ ประมาณยังไง ใครที่ชอบอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ จะมีการรีวิวรายละเอียดตัวรถลึกๆ ให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถมือสองไม่ว่าจะเป็น Benz หรือ บี เอ็ม ก็ตามนะครับ AB Premium Motor เนี่ยมีบริการให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก ไซส์กลางต่างๆ รถสปอร์ต เปิดประทุนคูเป้ เรามีวนเวียนสลับมาให้เลือกสรรอยู่ตลอดเลยนะครับ ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ ฝากไว้ด้วยกับ AB Premium Motor เปิดบริการทุกวันนะครับ มีอะไรก็โทรมาได้เลยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ